สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ รวมถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านของนักศึกษาใหม่นะคะ ที่นักศึกษาทุกคนได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา 2568 นี้ คณะวิทยาศาสตร์ของเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ที่จะเป็นคณะที่มุ่งสร้างองค์ความรู้ นวัตกรรม และกำลังคนที่มีคุณภาพสูง ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาประเทศ คณะของเรามีความพร้อมทั้งด้านหลักสูตรในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ทุกสาขาวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะ เรามีความพร้อมในด้านของบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆ โดยเฉพาะคณาจารย์ที่มีความพร้อมและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติในทุกสาขาวิชาค่ะ ในด้านสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนหรือห้องปฏิบัติการต่างๆ คณะวิทยาศาสตร์เราก็มีความพร้อมเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าไปปฏิบัติการจริงนะคะ ในการเรียนการสอนของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรามุ่งเน้นให้นักศึกษามีความรู้ที่แท้จริง และสามารถปฏิบัติงานได้จริง ดังนั้นในการเรียนการสอนเด็กๆ จะได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ได้ปฏิบัติจริงในห้องปฏิบัติการ และมีโอกาสที่จะได้เข้าถึงสถานประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชน ในทุกสาขาวิชาเลยค่ะ สุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากถึงนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ ในการเรียนในระดับอุดมศึกษา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบ และความตั้งใจ อยากให้นักศึกษาทุกคนปรับตัวในเรื่องของการเรียน จะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ และสิ่งที่สำคัญรับผิดชอบในหน้าที่ และขอให้นักศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ ทั้งในห้องเรียนในกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในอีก 4 ปีข้างหน้า ที่พวกเราจะได้สำเร็จการศึกษา และออกไปทำงาน เพื่อการพัฒนาประเทศด้วยกันค่ะ สุดท้ายขอยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ